รัฐบาลค่ะพอพอไปปุ๊บอะมันเป็นอาการของตกเลือดเสียเลือดมาก แล้วหมอยังบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นนะอาจจะเหลือแต่ชื่อแล้ว เพราะว่าความเข้มข้นกับเกล็ดเลือดต่ำมากเขาบอกว่าคนเราอะสามสิบอะก็ต่ำแล้วยี่สิบแปดนี่ก็อันตรายแล้วแต่นี่มันเหลือแค่สิบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เองคือตัวขาวเป็นขาวเหลืองหมดแล้วอะค่ะ
หมอที่โรงพยาบาลบอกว่าเรามีอาการติดเชื้อหรือว่าเป็นลักษณะอะไรอะคะ
อ่ามีติดเชื้อที่แผลข้างนอกค่ะแล้วแต่ว่าเราอะถอดล้างตัวตัวหนูเองอะแต่ว่าถ้าเป็นแต่น้องอีกคนหนึ่งกำลังมาใกล้มาถึงอันนั้นคือติดเชื้อเป็นหนองเลยบางคนก็เอาผ้าอนามัยอะแปะเลยแล้วเป็นหนองเป็นหนองแล้วมีกลิ่นเหม็นเน่าอะค่ะ ทีนี้ทุกคนก็ติดต่อไปทางคลินิกหมดทุกคนเลยก็ได้คำตอบเหมือนเดิมมาว่าปกติ เป็นเลือดเสียแต่มันไม่ใช่เลือดเสีย มันกำลังจะเน่าแต่น้องอีกสองคนก็ก็เป็นหนองเละเลยตามคลิปที่ว่ามีเลือดไหลไม่หยุดเลยอะค่ะสองอาทิตย์ แต่ของหนูก็ให้เลือดไปห้าถุงซึ่งเมื่อวานได้ได้ปรึกษาคุณหมอเทพคุณหมอเทพบอกว่าคนผ่าคลอดหรือผ่าตัดใหญ่จริงๆอะรับเลือดแค่สองถุงนี่ก็ถือว่าหนักแล้วนี่คือห้าถุงอะเท่ากับ เหมือนเลือดสองสองสองลิตรอะค่ะ อันนี้น้อง